มองดูต้นผลไม้ ในไพศาล ไม้ทุกต้นเพี้ยนผิด คิดสงสัย เมื่อวานนี้มีผล ทุกต้นไป แต่วันนี้ นี่ชะไหน ยายไม่มี
ต้องเชิญท่านทำทุนทำบุญกันเถิดได้ก่อเกิดเป็นโบสถ์ เป็นวิหาร ต้องเชิญท่านมาเป็นผลไม้ในป่าหิมพานต์เชิญกำนันเอชัยยา มาทำบุญ
ทองเส้นใหญ่ด้วย
ใส่หาบจะ
เธอทำเท่าไหร่อ่ะเมียกำนัน
ร้อย ร้อยหนึ่ง
เมียกำนันทำร้อยหนึ่ง
ทำร้อยหนึ่งเอากำนัน
พ่อกำนัน
ซอเบนพรชิตาใส่โอ้ยกระดกแล้วมันไม่กึ่งอ่ะต้องใส่สองข้าง
อ๋อต้องใส่สองข้าง
ใส่
อ่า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 
อ่าเท่ากันแล้วเท่ากันละ
ตายแล้ว ทำไมเมียกำนันมีแต่สีแดงกำนันมีแต่สีเขียววะ
เอา เอาใส่ทองได้ไหมใส่ทอง
สาธุนะแม่อ่ะเนี่ยอ่า
จะ ขอบคุณกำนันเอชัยยาที่น่ารักว่าหาบหนักต้องเอาไป ถวายวัดท่าน
ใช่
เพราะนี่ไม่ใช่ของเราคราวที่ร่วมงานต้องเอาทำบุญทำทานร่วมกัน ไป ช่อลำไยเอ๋ยใบ
ช่อลำไย เอ้ยใบพิกุล
พิกุล ขอเชิญท่านทำบุญ ร่วมกันเอ่ย ขอบคุณค่ะ
เป็นการแสดงที่ทรงคุณค่ามากๆถึงจะใช้เวลาเพียงน้อยนิดนะครับขอบพระคุณแม่มากๆเลยนะครับที่ร่วมแสดงกับลูกกับหลานในวันนี้ด้ว่ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันและรวมทั้งคณะนักดนตรีด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณแม่
ค่ะ ใช ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตส่งคุณแม่ก่อนนะให้คุณแม่ได้ไปพักด้วยนะครับ